ยินดีต้อนรับคณะอนุกรรมการติดตามเยี่ยมเสริมพลังสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกท่าน ข้อมูลพื้นฐานสถานศึกษา โรงเรียนบ้านข้าวแป้งหมู่ที่ 7 ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 คติพจน์ความพยายามคือความสำเร็จ คำขวัญวิชาการดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรม อัตลักษณ์คุณธรรมดีมีจรรยานำพาเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บริหารสถานศึกษานายวิบูลย์ สิงคราม ครูผู้รับผิดชอบหลักนายณัฐพงษ์ ทองเกลียว ครูรับผิดชอบรองนางสาวบุษบาจันสุข นายปฐมพงษ์ สิงคราม นักเรียนแกนนำ เด็กหญิงปริชาติจันทราช เด็กหญิงธัญลักษณ์มุงทิสาร เด็กหญิงกิกนิตบ่อคำ มาตรการที่ 1 การกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา 1.1 มีการจัดทำนโยบายสถานศึกษาเป็นเขตปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นลายลักษณ์อักษรและลงนามโดยผู้บริหาร 1.2 โรงเรียนได้มีการจัดประชุมเผยแพร่ถ่ายทอดนโยบายสู่การปฏิบัติกับคณะกรรมการสถานศึกษาครูบุคลากรทางการศึกษาผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนมีประกาศเป็นลายลักษณ์อักษรและร่วมมือกับหน่วยงานราชการอื่นได้แก่โรงพยาบาลอากาศอำนวยและสถานีตำรวจภูธรอากาศอำนวย 1.3 โรงเรียนได้ประชาสัมพันธ์นโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่หลายช่องทางเช่นปิดประกาศบอร์ดประชาสัมพันธ์หน้าโรงเรียนจัดทำจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ Facebook โรงเรียนบ้านข้าวแป้งการประชาสัมพันธ์วันประชุมผู้ปกครองและเสียงตามสายของโรงเรียน มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 2.1 มีการจัดตั้งคณะดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจนและประเมินตนเองในการดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 2.2 มีการสำรวจค้นหาข้อมูลการสูบบุหรี่การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และการใช้ยาเสพติดของนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาและประเมินพฤติกรรมการสูบการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกเดือน 2.3 มีการติดตามการดำเนินงานของคณะดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตราการที่ 3 การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 1. จัดสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษาให้เป็นเขตปลอดบุหรี่ตามที่กฎหมายกำหนดและต้องมีการดำเนินงานดังนี้ 3.1 1 มีเครื่องหมายแสดงเขตปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามกฎหมายและเครื่องหมายห้ามสูบในระยะ 5 เมตรให้เห็นชัดเจนบริเวณทางเข้าออกหลักของสถานศึกษา 3.12 มีเครื่องหมายแสดงเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมายให้เห็นชัดเจนบริเวณภายในสถานศึกษา บริเวณนอกอาคารหรือสิ่งปลูกสร้าง 3.13 มีเครื่องหมายแสดงเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมายให้เห็นชัดเจนบริเวณทางเข้าออกอาคารและภายในอาคารสถานที่ทุกช่องทาง 3.14 ไม่มีอุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการสูบบุหรี่ เช่นที่เขี่ยบุหรี่ถังทรายดับบุหรี่ และอื่นๆ 3.15 ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนเรื่องสถานศึกษาเป็นเขตปลอดบุหรี่ รวมทั้งมีมาตรการควบคุมห้ามปราบหรือดำเนินการอื่นใดไม่ให้มีการสูบบุหรี่ในสถานศึกษา 3.16 มีการเฝ้าระวังไม่ให้มีการสูบบุหรี่ รวมถึงการขายการส่งเสริมการขายการโฆษณาผลิตภัณฑ์ยาสูบในบริเวณสถานศึกษาและบริเวณที่กฎหมายกำหนด ซึ่งได้รับความร่วมมือจากสถานีตำรวจภูธรบ้านอากาศมาติดตามผลทุก 3 เดือน 3.17 สถานศึกษาไม่รับการสนับสนุนใดๆ จากผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์ยาสูบโดยจัดทำประกาศเป็นลายลักษณ์อักษรปิดประกาศตามบอร์ดประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน 3.2 ปรับปรุงสภาพแวดล้อมไม่ให้เอื้อต่อการสูบบุหรี่ในสถานศึกษา โดยจัดบรรยากาศไม่ให้มีมุมอับตามอาคารมีบอร์ดความรู้เรื่องโทษของยาเสพติดตามอาคารและในห้องเรียน มาตรฐานที่ 4 การสอดแทรกเรื่องบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร 4.1 วางแผนและกำหนดกิจกรรมเพื่อสอดแทรกเรื่องโทษพิษภัยและผลกระทบของบุหรี่ในรายวิชาและกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกหลักสูตรทางโรงเรียนให้ทุกกลุ่มสาระจัดการเรียนการสอนสอนแบบบูรณาการด้านยาเสพติด เช่น กิจกรรมวิทยาศาสตร์สุขศึกษา กิจกรรมเรียนความภาษาไทย กิจกรรมโครงงานยาเสพติด 4.2 ถ่ายทอด สื่อสาร สอดแทรก เน้นย้ำเรื่องโทษพิษภัยและผลกระทบของบุหรี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในรายวิชาและกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกหลักสูตร เช่น กิจกรรมอบรมความรู้จากสถานีตำรวจภูธรเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมให้ความรู้หลังกิจกรรมเคารพธงชาติ กิจกรรมเรียนรู้จากโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนปลอดบุหรี่ กิจกรรมสื่อสร้างสรรค์โรงเรียนปลอดบุหรี่
ไม่มีแหวนเหรอ ไม่มีแหวนแต่งงานที่นิ้วนางเหรอ
ไม่
ไม่มีคุณนายโรเบิร์ตที่บ้านนะ
ไม่มี
เคยมีหรือเปล่า
ครั้งหนึ่ง
คุณจากเธอมาเหรอ
เธอจากฉันไป
若是月亮还没来，孤单也可照窗台，照着白色的山茶花微微开。若是春风还没来，晚风也可吹入怀，吹着那一滴输赢温柔摇摆。
你总以为你不够好，不够苗条和美貌，可是完美谁能达到？做你自己就很好。烦恼烦恼永远太少，没有。
มาตรฐานที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 5.1 ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วม ในการเฝ้าระวังป้องกัน เพื่อควบคุมยาสูบทั้งบริเวณในและนอกสถานศึกษามีการแต่งตั้งคณะกรรมการนักเรียนให้ช่วยสอดส่องดูแลด้านยาเสพติดของโรงเรียน และดำเนินการควบคู่กับการเรียนการสอนโครงการครูแดง จากสถานีตำรวจภูธรบ้านอากาศ 5.2 ส่งเสริมให้นักเรียนประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างค่านิยมการไม่สูบบุหรี่ ในช่องทางที่หลากหลายทางโรงเรียนมีการยกย่องชมเชยนักเรียนต้นแบบที่ไม่สูบไม่ดื่ม และมีส่วนร่วม ในการป้องกันปัญหายาเสพติดของโรงเรียน เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ และเป็นตัวอย่างที่ดีแก่น้องๆรุ่นหลัง 5.3 ส่งเสริมให้นักเรียนสร้างสรรค์สื่อการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียน ในสถานศึกษามีภูมิคุ้มกันในการปกป้องตนเองจากการสูบบุหรี่ โดยให้นักเรียนสร้างแบบจำลองการสูบบุหรี่ เพื่อให้นักเรียนเห็นสารพิษที่จะเกิดขึ้นจากการสูบบุหรี่ 5.4 ส่งเสริมให้นักเรียนร่วมรณรงค์ในบ้านและชุมชนปลอดบุหรี่ และชักชวนให้คนในบ้านเลิกสูบบุหรี่ โรงเรียนได้อบรมให้ความรู้และแจกคู่มือเลิกสูบบุหรี่ให้นักเรียนเพื่อนำไปสร้างแรงบันดาลใจให้บุคคลในครอบครัวเลิกสูบบุหรี่ มาตราการที่ 6 การดูแลช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาไม่ให้สูบบุหรี่ 6.1 มีกระบวนการคัดกรองป้องกัน และติดตามนักเรียนกลุ่มเสี่ยงเพื่อป้องกันการริเริ่มสูบบุหรี่ยาเสพติด และการดื่มแอลกอฮอล์ในระบบของสาธารณสุขจังหวัด 6.2 มีกระบวนการในการดูแลช่วยเหลือให้คำปรึกษาเพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการสูบบุหรี่ของนักเรียน ที่สูบบุหรี่ให้เลิกสูบรวมทั้งมีการติดตามผลอย่างต่อเนื่อง 6.3 มีกระบวนการส่งต่อนักเรียนที่สูบบุหรี่เข้าสู่ระบบบริการเลิกตามความเหมาะสม และติดตามผลของนักเรียนที่เข้าสู่ระบบบริการอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากโรงเรียนบ้านข้าวแป้วยังไม่มีผู้ติดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จึงยังไม่มีการส่งต่อนักเรียนเพื่อเข้ารับการบำบัด มาตรการที่ 7 การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน 7.1 มีกิจกรรมสร้างความตระหนักเรื่องโทษพิษภัย และผลกระทบของบุหรี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาเสพติดร่วมกับชุมชน โดยการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดรอบหมู่บ้าน เช่นวันต่อต้านยาเสพติดโลกวันงดสูบบุหรี่โลก เป็นต้น 7.2 ชี้แจงและขอความร่วมมือร้านค้าในชุมชน ไม่ให้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาสูบให้แก่เยาวชนตามกฎหมายกำหนด 7.3 ผลักดันให้ผู้นำชุมชนกำหนดนโยบายสนับสนุนการดำเนินงาน บ้านและชุมชนปลอดบุหรี่ โดยมีการประชุมร่วมกับผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อผลักดันให้คนในชุมชนกำหนดนโยบายให้หมู่บ้านข้าวแป้งเป็นหมู่บ้านปลอดบุหรี่ มาตรฐานที่ 8 มีการสอดแทรกความรู้การคัดกรองอาการมึนเมาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เบื้องต้น มีการอบรมการคัดกรองอาการมึนเมาเบื้องต้นแก่นักเรียนเป็นด่านครอบครัวรั้วชุมชนในการป้องกันคนมึนเมาขับขี่ยานพาหนะลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน โดยกำชับให้นักเรียนให้ผู้ปกครองได้ปฏิบัติ หากมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หากทำไม่ได้ท่าใดท่าหนึ่ง ให้สันนิษฐานว่ามีอาการมึนเมา หรือมีระดับแอลกอฮอล์เกิน 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนบ้านข้าวแป้งขอบคุณคณะอนุกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมและรับฟัง ขอขอบคุณครับ